ข้อ 136 ก็โดยสมัยนั้นแล พระฉัพพัคคีย์ให้นิสัยแก่ภิกษุพวกอลัชชี ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงให้นิสัยแก่พวกอลัชชีรูปใดให้ต้องอาบัติทุกกฏ สมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลาย อยู่อาศัย ภิกษุทั้งหลายอยู่อาศัย ภิกษุพวกอลัชชีไม่ช้าไม่นานเท่าไรนัก แม้พวกเธอก็กลายเป็นพวกอลัชชี เป็นภิกษุเลวทราม ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงอยู่อาศัย ภิกษุพวกอลัชชีรูปใดอยู่ต้องอาบัติทุกกฏ ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายได้มีความดำริว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่า ไม่พึงให้นิสัยแก่ภิกษุพวกอลัชชี และไม่พึงอยู่อาศัยกับภิกษุพวกอลัชชี ทำอย่างไรหนอพวกเราจึงจะรู้ว่าเป็นภิกษุอลัชชี เป็นภิกษุลัชชีหรืออลัชชี แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาค ตรัสอนุญาต แก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้รอ 4-5 วัน พอจะสืบสวนรู้ว่า ภิกษุ ผู้ให้นิสัยเป็นภาค สภาคะกัน ข้อ 137 ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไกลไปโกศลชนบทคราวนั้นเธอได้มีความดำริว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุ จะไม่ถือนิสัยอยู่ไม่ได้ดังนี้ ก็เรามีหน้าที่ต้องถือนิสัย แต่จำต้องเดินทางไกล จะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอแล ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้เดินทางไกล เมื่อไม่ได้ ผู้ให้นิสัยไม่ต้องถือนิสัยอยู่ ข้อ 138 ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุสองรูปเดินทางไกลไปโกศลชนบทเธอทั้งสองพักอยู่ณ อาวาสแห่งหนึ่งในภิกษุสองรูปนั้น รูปหนึ่งอาพาธจึงรูปที่อาพาธนั้นได้มีความดำริว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุ จะไม่ถือนิสัยอยู่ไม่ได้ เมื่อเรามีหน้าที่ต้องถือนิสัย แต่กำลังอาพาธจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุอาพาธเมื่อไม่ได้ ผู้ให้นิสัยไม่ต้องถือนิสัยอยู่ครั้งนั้นภิกษุผู้พยาบาล ไข้นั้นได้มีความดำริว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่า ภิกษุจะไม่ถือนิสัยอยู่ไม่ได้ ก็เรามีหน้าที่ต้องถือนิสัย แต่ภิกษุรูปนี้ยังอาพาธเราจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอแล ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้พยาบาลไข้ เมื่อไม่ได้ ผู้ให้นิสัยถูกภิกษุอาพาธขอร้อง ไม่ต้องถือนิสัยอยู่ ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่ง อยู่วัดป่า และเธอก็มีความผาสุกในเสนาสนะนั้น คราวนั้นเธอได้มีความดำริว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่า ภิกษุจะไม่ถือนิสัยอยู่ไม่ได้ ก็เรามีหน้าที่ ต้องถือนิสัย แต่ยังอยู่วัดป่า ก็เรามีความผาสุกในเสนาสนะนี้ จะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต ให้ภิกษุผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัตรกำหนดการอยู่เป็นผาสุก เมื่อไม่ได้ผู้ให้นิสัยไม่ต้องถือนิสัย ด้วยผูกใจว่าเมื่อมีภิกษุผู้ให้นิสัยที่สมควรมาอยู่จักอาศัย ภิกษุนั้นอยู่ ข้อ 139 ก็โดยสมัยนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะ มี อุปสัมปทาเปขะ และท่านส่งทูตไปในสำนักท่านพระอานนท์ว่า ท่านพระอานนท์จงมาสวดอุปสัมปทาเปขะนี้ ท่านพระอานนท์ตอบไปอย่างนี้ว่า เกล้ากระหม่อมไม่สามารถจะระบุนามของพระเถระได้ เพราะพระเถระเป็นที่เคารพของเกล้ากระหม่อมภิกษุทั้งหลาย จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัส อนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สวดระบุโคตรได้ ข้อ 140 ก็โดยสมัยนั้นแล ท่านมหากัสสปะมีอุปสัมปทาเปขะ อยู่สองคน เธอทั้งสองแข่งแย่งกันว่าเราจักอุปสมบทก่อน เราจักอุปสมบทก่อน ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ทำอุปสัมปทาเปขะ สองรูปในอนุสาวนาเดียวกัน สมัยต่อมา พระเถระหลายรูปต่างมี อุปสัมปทาเปกขะหลายคนด้วยกัน พวกเธอ ต่างแก่งแย่งกันว่าเราจะอุปสมบทก่อนเราจะอุปสมบทก่อนพระเถระทั้งหลายจึงตัดสินว่าเอาเถอะ พวกเราจะอุปสัมปทา เปกขะทุกคนในอนุสาวนาเดียวกันภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาต ให้อุปสัมปทาเปกขะ ใน อนุสาวนาเดียวกันคราวละ2 รูป3 รูป แต่การสวดนั้นแลต้องมีอุปัชฌาย์รูปเดียวกัน จะมีอุปัชฌาย์ต่างกันไม่ได้เป็นอันขาด ข้อ141ก็โดยสมัยนั้นแล ท่านพระกุมารกัสสปะมีอายุ20 ปีทั้งอยู่ในครรภ์จึงได้อุปสมบทต่อมาท่านได้มีความดำริว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่าบุคคลมีอายุหย่อน20 ปีภิกษุไม่พึงอุปสมบทให้ ก็เรามีอายุครบ20 ปีทั้งอยู่ในครรภ์จึงได้อุปสมบท จะเป็นอันอุปสมบท หรือไม่หนอ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตดวงแรกดวงใดเกิดแล้วในอุทรมารดาวิญญาณดวงแรกปรากฏแล้วอาศัยจิตดวงแรกวิญญาณดวงแรกนั้นนั่นแหละ เป็นความเกิดของสัตว์นั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้อุปสมบทกุลบุตรมีอายุครบ20 ปีทั้งอยู่ในครรภ์ ข้อ142ก็โดยสมัยนั้นแล พวกกุลบุตรที่อุปสมบทแล้วปรากฏเป็นโรคเรื้อนก็มีเป็นโรคฝีเป็นฝีก็มีเป็นโรคกากก็มีเป็นโรคมองข้อก็มี เป็นโรคลมบ้าหมูก็มีภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้ให้อุปสมบท ถามอันตรายิกะ ธรรม13 ข้อ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพึงถามอุปสัมปทาเปกะ อย่างนี้ อาพาธเห็นปานนี้ของเจ้ามีหรือคือโรคเรื้อนฝีโรคกากโรค มองคร่อ ลมบ้าหมู เจ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นชายหรือเป็นไทยหรือไม่มีหนี้สินหรือ ไม่ใช่ราชภัฏหรือ มารดาบิดาอนุญาตแล้วหรือมีปีครบ20แล้วหรือ บาตรจีวรของเจ้ามีครบแล้วหรือ เจ้าชื่ออะไรอุปัชฌาย์ของเจ้าชื่ออะไร ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุทั้งหลายถาม อันตรายิกธรรม กับพวกอุปสัมปทาเปกขะ ที่ยังไม่ได้สอนซ้อม พวกอุปสัมปทาเปกะย่อมสะทกสะท้านเก้อเขินไม่อาจจะตอบได้ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สอนซ้อมก่อน แล้วจึง ถามอันตรายิกธรรมทีหลัง ภิกษุทั้งหลายสอนซ้อมในท่ามกลางสงฆ์นั้นนั่นแหละ ก็ อุปสัมปทาเปกขะ ย่อมสะทกสะท้านเก้อเขินไม่อาจตอบได้เหมือนอย่างเดิม ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สอนซ้อมณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วจึงถามอันตรายิกธรรมในท่ามกลางสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงสอนซ้อม อุปสัมปทาเปกะอย่างนี้ พึงให้อุปสัมปทาเปกะถืออุปชาก่อน ครั้นแล้ว พึงบอกบาตรจีวรว่า นี้บาตรของเจ้า นี้ผ้าทาบของเจ้า นี้ผ้าห่มของเจ้า นี้ผ้านุ่งของเจ้า เจ้าจงยืนณโอกาสโน้น ภิกษุทั้งหลายที่เขาไม่ฉลาดย่อมสอนซ้อม เหล่า อุปสัมปทาเปกะที่ถูกสอนซ้อมไม่ดีย่อมสะทกสะท้านเก้อเขินไม่อาจตอบได้ ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เขาไม่ฉลาดไม่พึงสอนซ้อม รูปใดสอนซ้อมต้องอาบัติทุกกฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถสอนซ้อม บรรดาภิกษุผู้ที่ยังไม่ได้รับสมมุติ ย่อมสอนซ้อม ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ยังไม่ได้รับสมมุติ ไม่พึงสอนซ้อม รูปใดสอนซ้อมต้องอาบัติทุกกฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุที่ได้รับสมมุติแล้วสอนซ้อม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงสมมุติดังต่อไปนี้ ตนเองพึงสมมุติตนก็ได้ ให้ภิกษุรูปอื่น พึงสมมุติภิกษุอื่นก็ได้ อย่างไรเล่า ตนเองพึงสมมุติตนเอง คือภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบโดย ยติกรรมวาจาว่าดังนี้ ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้เป็นอุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้ ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วข้าพเจ้าพึงสอนซ้อมผู้มีชื่อนี้ อย่างนี้ ชื่อว่าตนเองสมมุติตนเอง อย่างไรเล่าภิกษุรูปอื่นพึงสมมุติภิกษุรูปอื่นคือภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้เป็นอุปสัมปทาเปกขะ ของท่านผู้มีชื่อนี้ ถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้ว ท่านผู้มีชื่อนี้พึงสอนซ้อม ผู้มีชื่อนี้อย่างนี้ชื่อว่าภิกษุรูปอื่นสมมุติภิกษุรูปอื่น ภิกษุผู้ ได้รับสมมุติแล้วนั้นพึงเข้าไปหาอุปสัมปทาเปกขะ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่าดังนี้ แน่ ผู้มีชื่อนี้เจ้าฟังนะนี้ เป็นการสัตย์การจริงของเจ้าเมื่อท่านถามในท่ามกลางสงฆ์ ถึงสิ่งอันเกิดแล้วมีอยู่พึงบอกว่าไม่มี พึงบอกว่าไม่มีเจ้าอย่าสะทกสะท้านแล้วแล เจ้าอย่าได้เป็นผู้เก้อเขินแล้วแลภิกษุทั้งหลายจักถามเจ้าอย่างนี้อาพาธเห็นปานนี้ ของเจ้ามีหรือคือ โรคเรื้อนฝีโรคกากโรคม่องค่าโรคลมบ้าหมูเจ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นชายหรือเป็นไทยหรือไม่มีหนี้สินหรือไม่ใช่ราชภัฏหรือ มารดาบิดาอนุญาตแล้วหรือมีอายุครบ20แล้วหรือบาตรจีวรของเจ้ามีครบแล้วหรือเจ้าชื่ออะไรอุปัชฌาย์ของเจ้าชื่ออะไรภิกษุผู้สอนซ้อมกับ อุปสัมปทาเปกะเดินมาด้วยกันแต่ทั้งสองไม่พึงเดินมาพร้อมกันคือภิกษุผู้สอนซ้อมต้องมาก่อน แล้วประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าชื่อผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้ข้าพเจ้าสอนซ้อมเขาแล้ว ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ขอผู้มีชื่อนี้พึงมาพึงเรียกอุปสัมปทาเปกะว่า เจ้าจงมาพึงให้ อุปสัมปทาเปกะนั้นห่มผ้าเฉียงบาให้กราบเท้าภิกษุทั้งหลาย แล้วนั่งกระยงให้ประคองอัญชลีแล้ว พึงให้ขออุปสมบทดังนี้คำขออุปสมบทข้าพเจ้าขออุปสมบทต่อสงฆ์ข้าพเจ้าขอสงฆ์โปรดยกข้าพเจ้า ขึ้นเถิดเจ้าข้าข้าพเจ้าขออุปสมบทต่อสงฆ์เป็นครั้งที่สองเจ้าข้า ขอสงฆ์โปรดยกข้าพเจ้าขึ้นเถิดเจ้าข้า ข้าพเจ้าขออุปสมบทต่อสงฆ์เป็นครั้งที่สามข้าพเจ้าขอสงฆ์โปรดยกข้าพเจ้าขึ้นเถิดเจ้าข้า ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็น อุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้ ถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้วข้าพเจ้าจะพึงถาม อันตรายิกธรรม ต่อผู้มีชื่อนี้ดังนี้ แน่ผู้มีชื่อนี้เจ้าฟังนะ นี้เป็นการสัตย์การจริงของเจ้า เราจะถามสิ่งที่เกิดแล้วมีอยู่พึงบอกว่ามีไม่มีพึงบอกว่าไม่มี อาพาธเห็นปานนี้ของเจ้ามีหรือ คือโรคเรื้อนฝี โรคกาก โรคม่องข้อ ลมบ้าหมูเจ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นชายหรือเป็นไทยหรือไม่มีหนี้สินหรือ มิใช่ราชภัฏหรือ มารดาบิดาอนุญาตแล้วหรือ มีปีครบ20แล้วหรือบาทจีวรของเจ้ามีครบแล้วหรือเจ้าชื่ออะไร อุปัชฌาย์ของเจ้าชื่ออะไร ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบแล้ว ยติ จตุถกรรมวาจาว่าดังนี้ท่านเจ้าขาขอสงฆ์ จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ ผู้นี้ เป็นผู้สัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้บริสุทธิ์แล้วจาก อันตรายิกธรรมทั้งหลายบาจีวรของเขาครบแล้วผู้มีชื่อนี้ ขออุปสมบทต่อสงฆ์ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌาย์ถ้าความพรั่งพร้อมของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงอุปสมบทผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะนี้เป็นยติ ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ผู้นี้ เป็น อุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้บริสุทธิ์แล้วจากอันตรายิกธรรมทั้งหลายบาทจีวรของเขาครบแล้ว ผู้มีชื่อนี้ขออุปสมบทต่อสงฆ์ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ สงฆ์อุปสมบทผู้มีชื่อนี้ท่านมีผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ การอุปสมบท ผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความข้อนี้เป็นครั้งที่สอง ท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นอุปสัมปทาปิกะของ ท่านผู้มีชื่อนี้บริสุทธิ์แล้วจากอันตรายิกธรรมทั้งหลายบาทจีวรของเขาครบแล้ว ผู้มีชื่อนี้ขออุปสมบทต่อสงฆ์ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ สงฆ์อุปสมบท ผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ การอุปสมบท ผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงนิ่งอยู่ ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ผู้นั้นพึงพูดข้าพเจ้ากล่าวความ นี้เป็นครั้งที่สามท่านเจ้าขาขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อนี้บริสุทธิ์แล้วจากอันตรายิกธรรมทั้งหลายบาตรจีวรของเขาครบแล้ว ผู้มีชื่อนี้ขออุปสมบทต่อสงฆ์ ท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ สงฆ์อุปสมบทผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะการอุปสมบท ผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ผู้มีชื่อนี้ สงฆ์อุปสมบทแล้วมีท่าน ผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้า ทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้จบ อุปสมบทกรรม